สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตย์ที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ถ้ากกต.ไม่เที่ยงธรรม ท่านผู้ชมครับ นับตั้งแต่ได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งทั่วไป เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมเป็นต้นมา ได้มีปรากฏการณ์แปลกๆที่ทำให้กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งถูกมองและตั้งข้อสงสัยในความเป็นกลางและเที่ยงธรรม อย่างที่เขาเรียกกันว่าพิรุธนั่นแหละอยู่หลายอย่าง เริ่มตั้งแต่การพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศ ซึ่งมีอยู่จำนวน สี่สิบเจ็ด ล้านคนเศษเป็นจำนวนถึง หก ล้านใบ ซึ่งจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้รับคำชี้แจงที่น่าเชื่อถือเลยแม้แต่แอะเดียว ปรากฏการณ์ต่อมาคือการพิมพ์บัตรเลือกตั้ง ที่ในช่องโลโก้ของพรรคหมายเลขหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยเล็กมากจนแทบมองไม่เห็น เลยเป็นที่น่าสงสัยว่าจะมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือจงใจ ที่จะทำให้ผู้มีสิทธิ์ที่ตั้งใจจะไปกาพรรคเพื่อไทยเกิดความสับสนจนอาจเผลอไปกาทับลงตรงช่องโลโก้กลายเป็นบัตรเสียหรือเปล่า ข้อสงสัยข้อนี้ก็เช่นกัน จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้รับคำชี้แจงที่กระจ่างชัดว่าเพราะเหตุใดจึงได้เป็นเช่นนั้น และประการสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ประเภทพิลึกพิลั่นสถานฟ้ามากก็คือการที่กกต.กลางสี่คนในห้าคน ได้พร้อมใจกันไปดูงานต่างประเทศเป็นเวลาหลายวัน ท่ามกลางข่าวลือและข้อสงสัยว่าจะมีการล้มการเลือกตั้ง กกต.ถูกอุ้ม รวมทั้งข้อสงสัยว่าเอาใบแดงของผู้สมัครพรรคการเมืองพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานตอนใต้ไปดองเค็มเอาไว้ ในขณะที่อุตส่าห์ไปเตรียมให้ใบแดงผู้สมัครของพรรคการเมืองหนึ่ง ซึ่งผลโพลกำลังนำลิ่วทิ้งคู่แข่งชนิดไม่เห็นฝุ่น ด้วยเหตุนี้ จึงไม่แปลกที่มีผู้ตอบแบบสอบถามของสำนักโพลแห่งหนึ่งว่า มีผู้ไม่มั่นใจในความเที่ยงธรรมและเป็นกลางของกกต.ชุดนี้ถึงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่เห็นกกต.คนไหนออกมาแสดงอาการรู้ร้อนรู้หนาวเลย นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่า กกต.สี่ในห้าคน ล้วนเป็นคนที่คณะปฏิรูปการปกครองได้ตั้งเอาไว้หลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งดูเหมือนจะถูกตั้งธงเอาไว้แล้วว่าพรรคการเมือง หรือผู้สมัครของพรรคการเมืองหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรทำอะไรก็ไม่ผิดในลักษณะที่คล้ายๆจะเป็นพรรคเทวดาไปแล้ว ในขณะที่อีกพรรคการเมืองหนึ่งที่เชื่อกันว่าเป็นนอมินีหรือใกล้ชิดกับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ผิดไปหมด ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ทำให้สาธารณชนคนรักประชาธิปไตยทั้งหลายเกิดความคับข้องใจและหวาดหวั่นว่า กกต.จะให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนได้จริงหรือ ไม่ใช่ให้ความเป็นธรรมแก่ผู้สมัครและพรรคการเมืองที่สมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเสมอหน้ากันเท่านั้น แต่หมายถึงให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนเจ้าของประเทศและเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงด้วย ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งในวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จะถึงนี้ เป็นการชี้ชะตาว่าบ้านเมืองของเราจะสามารถก้าวข้ามวิกฤตและความแตกแยก ไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์และเริ่มต้นหนทางไปสู่ความสงบสุขร่มเย็นเป็นลำดับลำดับไปได้หรือไม่ หรือจะลุกเป็นไฟกลายเป็นมิคสัญญีอย่างที่สำนักข่าวต่างประเทศได้วิเคราะห์และทำนายออกมาจนเกือบจะเป็นในแนวทางเดียวกัน ก็อยู่ที่ว่า กกต.จะมีความเที่ยงธรรมและเป็นกลางแท้จริงหรือไม่ ขอยืนยันด้วยลางสังหรณ์ของผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านเมืองและการเมืองไทยมากกว่า สามสิบ ปีว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้ากกต.ไม่เป็นกลางและไม่เที่ยงธรรม โดยยังยึดการใช้อำนาจโดยมีอคติสองมาตรฐานแบบเดิมๆ หรือยึดตามใบสั่งของอำนาจนอกระบบ หรือมือที่มองไม่เห็นอย่างที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ บ้านเมืองลุกเป็นไฟแน่ เขียนแปะไว้ข้างฝาเลยไม่เชื่อก็คอยดูท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ถ้ากกต.ไม่เที่ยงธรรมก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ